คอนบายกวี Channel สวัสดีครับ ใน อี พี ที่ สิบเก้า นี้นะครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกครับ เหรียญ ห้า บาทที่เราได้รับทอนบ่อยๆนี่นะครับ มีมูลค่าสูงกว่าหน้าเหรียญกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาพูดถึงลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ เป็นเหรียญ ห้า บาท นิกเกิล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร แบบบางนะครับ ลักษณะของเหรียญ เหรียญกระสาบโลหะสีขาว เนื้อทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ทองแดง ราคา ห้า บาท วงขอบนอกมีเฟืองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก หก กรัม ลวดลายของเหรียญ ด้านหน้า กลางเหรียญ มีพระบรมรูป รัชกาลที่เก้า ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุย มหาจักรี บรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง บรมจักรี บรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้า บริเวณขอบเหรียญวงใน มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า ภูมิพล อดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า ห้า เป็นตัวเลขไทยและตัวเลขอาราบิก โดยมีข้อความบาทคั่นอยู่ระหว่างตัวเลขดังกล่าว โดยเหรียญ ห้า บาทปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะมีจำนวนการผลิตเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบล้านสี่แสนสามพัน เหรียญ เป็นเหรียญที่หายากเป็นอันดับสี่ รองจากเหรียญ ห้า บาทแบบบาง ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีการผลิต หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ และปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผลิตที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ และปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผลิตแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผ่านใช้นะครับ ก็มีราคาซื้อขายนะครับ ปัจจุบันนี้มากกว่าหน้าเหรียญถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับ แต่ต้องมีการซื้อขายกันเป็นหลักร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับ หรือว่าหนึ่งถุงนะครับ ผมเห็นมีการซื้อขายกันจริงในออนไลน์นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ที่ราคา เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับ หรือมากกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับการซื้อขายแบบผ่านใช้นะครับ แบบเหรียญเดียวยังไม่เป็นที่นิยมในการซื้อขายกันนะครับ ลักษณะซื้อขายกันเพียงเหรียญเดียวหรือสองเหรียญนะครับ เพราะว่ายังพบเจอกันในระบบมากพอสมควรครับ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้นะครับ จะมีราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ห้า บาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมได้รับการทอนเงินเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากร้านค้าหรือการไปแลกเหรียญที่ธนาคารนะครับ ได้มาบ่อยมากพอสมควรครับ คือเหรียญนี้ยังมีหมุนเวียนอยู่ในระบบ พอสมควรนะครับ แต่เราต้องสังเกตให้ดีนะครับ โดยปีนี้นะครับ เป็นปีที่ยังพบเจอได้อยู่นะครับ และเราต้องรีบเก็บให้ได้มากที่สุดครับ เพราะในอนาคตอันใกล้นี้จะมีราคาสูงขึ้นแน่นอนครับ ผมฝากไว้นะครับ สองพศนะครับ คือ ห้า บาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ ห้า บาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางนะครับ เพราะว่าเป็นปีที่ผลิตน้อยนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางนะครับ ชนิดผ่านใช้ราคาที่เห็นมีการซื้อขายกันในเว็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เป็นราคาที่ซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมด้วยกันนะครับ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ ขึ้นอยู่กับความนิยมและความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายครับ ส่วนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะที่ผมพบเจอแบบผ่านใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีสภาพที่ค่อนข้างดีครับ อาจเป็นเพราะว่าเหรียญเนี่ยมีอยู่ในระบบไม่มากนะครับ มีการผ่านมือผู้ใช้มาน้อยนะครับ แล้วก็การออกแบบเหรียญที่มีลักษณะบาง เส้นลายของเหรียญก็บางนะครับ ไม่ได้นูนหนาเหมือนเหรียญห้าบาทรุ่นเก่า ทำให้เหรียญส่วนใหญ่ที่ผ่านใช้ในระบบนะครับ จะมีสภาพที่ค่อนข้างสวยครับ น่าสะสมนะครับ ส่วนในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เราคงพบเจอในระบบ โดยทั่วไปนะครับ ค่อนข้างยากมากครับ ถ้าพบเจอ ก็ถือว่าโชคดีมากครับ เพราะมีราคาสูงทีเดียว ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบาง จะมีราคาสูงขึ้นแน่นอนครับ ยิ่งถ้ากรมมีการเรียกเก็บคืนเหรียญเข้าคลังนะครับ ราคาจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ผมฝากสังเกตนะครับ เวลาเราไปซื้อของนะครับ ได้รับการทอนเงิน หรือว่าไปแลกเหรียญที่ธนาคารนะครับ โดยเฉพาะเหรียญห้าบาท ถ้าเรามีเวลานะครับ ก็ให้พลิกเหรียญดูนิดนึงครับ ดูว่าเป็นปีไหนนะครับ ถ้าเป็นสี่ปีที่ผมได้กล่าวมานะครับ ถือว่าคุณโชคดีครับ ต้องเก็บไว้นะครับ อย่าใช้นะครับ สุดท้ายนี้ทุกการสะสมมีคุณค่าเสมอครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หากคลิปนี้ผมมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชม